กำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังกินอยู่ค่ะพบกับอุ่งอุ่ง Channel นะคะ
อ๋อช่องนี้คืออึ่งอ่าง Channel ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ อุ่งอุ่งค่ะ
อุ๋งอุ๋งโอ้เรียกยากเหมือนกันเนาะอุ๋งอุ๋งเนี่ย อันนี้กำลังกินอะไรอยู่อุ๋งอุ๋ง
ไปค่ะ
ไก่ ไก่ย่างห้าดาวใช่ไหมคะ ที่ซื้อที่ปั๊มใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าใช่ไหม
อร่อยหรือเปล่าล่ะ
อร่อยมาก
เธอกินข้าวมาสองชามแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วเธอมากินข้าวเหนียวอีกเนี่ย หมายความว่าไง อร่อยขนาดนั้นเหรอ น้ำหนักหลังผ่าตัดเท่าไหร่คะ ตอนนี้
หนึ่งกิโล
ขึ้นอีกหนึ่งกิโล ของเดิมนะครับก่อนที่จะผ่าตัดนะครับทอมซิน อยู่ที่ยี่สิบหกนะครับ ตอนหลังผ่าตัดใหม่ๆก็น้ำหนักลดหนึ่งกิโล อยู่ที่ยี่สิบห้าโล ตอนนี้รู้สึกว่า มันจะขึ้นมาอีกแล้วนะครับตอนนี้ เราต้องทำยังไงกับมันครับ
กินค่ะ
อ๋อต้องกินอีกเหรอ บายบายก่อนเอา ช่องอึ่งอ่างเอาบายบาย
บ๊ายบายค่ะอย่าลืมนะคะ
อ๋ออึ่งอ่าง Channel นะครับกดติดตามแล้วก็
ไม่เอา
subscribe ได้นะครับ
ไม่ไม่ใช่ค่ะทุกคน
อุ๋ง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 เนี่ย
อุ่งอุ่ง Channel ค่ะ
โอเคบายบายทีมงานก่อน โอเคค่ะ